มาอีกเรื่องนึงค่ะ เราย้ำกันเสมอนะคะว่าโลกตอนนี้ไม่ใช่โลกร้อนแต่เป็นโลกเดือด
ใช่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราด้วยนะฮะ
ถูกแล้วมันเดือดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวานเราสัญญากันไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าอันนี้ใกล้ตัวจริงๆอยากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ติดตามจริงๆว่าถ้าเราไปกลางแดดแล้วเราเกิด heat stroke เนี่ย คุณอันตรายถึงชีวิตนะ
ใช่ครับเสียชีวิตเลยนะครับ
เออ มันต้องทำยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เผยว่าปีนี้ร้อนมาก ร้อนสูงกว่าปีที่แล้วอีก นำ Heat Index นะคะ ไปพยากรณ์ความร้อนล่วงหน้า เกรงว่าจะอันตรายไงต้องมีการคาดการณ์กันอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
ด้านกรมอนามัยนะคะ เผยว่ามีคนไทยเสียชีวิตแล้วขีดเส้นใต้นะคะ เพราะความร้อนแล้วถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ
ไอ้ Heat Index ตัวนี้ก็คือเป็นดัชนีชี้วัดความร้อนเพื่อจะแจ้งให้ประชาชนทราบว่า
อืม ถูกค่ะ
ความร้อนแบบนี้เราควรจะอยู่ที่ไหน <laughs> อยู่ทำอะไรอยู่นะฮะ
โอ้ย จะจะไปอยู่ไหนได้ก็อยู่ในนี้อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะเออค่ะ
ครับในประเด็นนี้นะครับแพทย์หญิงอัชรานะครับนิธิอภิญญาสกุลครับอธิบดีกรมอนามัยครับพร้อมด้วยนะครับนางสาวกรวีสิทธิชีวภาคครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับเป็นประธานนะครับแถลงข่าวการเฝ้าระวังและการสื่อสารความเสี่ยงสุขภาพจากความร้อนด้วยค่าดัชนีความร้อนหรือ Heat Index นะครับณห้องประชุมกำธรสุวรรณกิจอาคารหนึ่งชั้นหนึ่งของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับเพื่อเป็นการสื่อสารแจ้งเตือนสถานการณ์ความร้อนด้วยค่าดัชนีความร้อนรวมถึงสร้างความตระหนักในการดูแลตนเองและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากความร้อนแก่ประชาชนครับโดยแพทย์หญิงอัชรากล่าวนะครับว่าอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นเนี่ยส่งผลให้ความร้อนในบรรยากาศเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับสถานการณ์ความร้อนของประเทศไทยที่ผ่านมามีค่าเฉลี่ยอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากความร้อนครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงได้แก่เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้ที่มีภาวะอ้วนผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานครับและเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านสุขภาพของประชาชนทางกรมอนามัยจึงร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาครับและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการพัฒนาค่าดัชนีความร้อนหรือที่เรียกว่า Heat Index ของประเทศไทยเพื่อใช้ในการเฝ้าระวังและการสื่อสารเตือนภัยจากความร้อนแก่ประชาชนโดยค่าดัชนีความร้อนเป็นค่าอุณหภูมิที่คนเรารู้สึกได้ในขณะนั้นว่าอากาศร้อนเป็นอย่างไรนะครับด้วยการวิเคราะห์หาค่าที่เป็นตัวแทนของอุณหภูมิที่คนเรารู้สึกได้จริงจากความสัมผัสของอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้จริงกับความชื้นสัมผัสทางอากาศฮะและนำมาใช้ระบุความเสี่ยงโดยแบ่งเป็นสี่ระดับนะฮะดังนี้ครับคือระดับเฝ้าระวังสีเขียวระดับเตือนภัยคือสีเหลืองระดับอันตรายคือสีส้มและระดับอันตรายมากคือสีแดงครับโดยแพทย์หญิงอัชรายังกล่าวนะครับว่าจากข้อมูลการเฝ้าระวังการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตด้วยโรคจากความร้อนหรือเรียกว่ากลุ่มโรคขออภัยครับกลุ่มโรคนะฮะ heat stroke นะครับในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตสะสมถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน เฉลี่ยเป็นเนี่ยรายปีนั่นก็คือ ยี่สิบหก คนต่อปีครับ และพบแนวโน้มเนี่ยผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงานและกลุ่มผู้สูงอายุครับ
อือหือ ไม่ใช่ใครค่ะ พวกเราเนี่ยแหละค่ะคุณก้องดิฉันแล้วก็หลายๆท่านเลยนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ทางกรมอนามัยค่ะ จึงขอแนะนำอ่ะมาข้อแนะนำแล้วนะคะ ที่ให้ประชาชนดูแลสุขภาพของตนเอง เพื่อลดความเสี่ยงด้านสุขภาพจากความร้อนทำยังไง ให้ทำอย่างนี้คุณผู้ชม ให้ดื่มน้ำบ่อยๆ จิบน้ำบ่อยๆค่ะ พกกระติกอ่ะเนาะเออมีก้งมีแก้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
นี่คุณก้องเขากำลังจิบน้ำหลังจากที่ดิฉันบอกไว้จิบบ่อยๆนะ ไม่ต้องรอให้กระหายน้ำค่ะสวมเสื้อผ้าสีอ่อนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยให้มันระบายอากาศได้ดีค่ะ แล้วเป็นไปได้นะคะ ติดหมวกด้วย เอาปีกกว้างๆเลยนะ
ครับ
แว่นกันแดดนี่ก็สำคัญ เพราะว่าแสงเนี่ยทะลุเลนตาแล้วก็เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดด้วยให้ทาเป็นประจำ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งที่มีสภาพอากาศร้อนจัดนานๆค่ะ รวมไปถึงนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟ น้ำอัดลม แล้วก็แอลกอฮอล์ คือหลายคนมองว่าโอ้โหร้อนขอฉันดื่มน้ำอัดลมไปเถอะ หรือไม่ก็ฉันขอเอ้ยแอลกอฮอล์เย็นๆสักแก้วไหมอ่ะอันนี้เขาบอกอันตรายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงขอให้รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ด้วย ติดตามสถานการณ์ค่าดัชนีความร้อนจากกรมอุตุนิยมวิทยา หากค่าดัชนีความร้อนเนี่ยอยู่ในระดับที่อันตราย คือระดับ สี่สิบสองถึงห้าสิบเอ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ควรลดระยะเวลานะคะ การทำกิจกรรมกลางแจ้งลงค่ะ แล้วก็ทางด้านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ นางสาวกาลวีนะคะ สิทธิชีวภาคค่ะกล่าวว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนไปแล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ คาดการณ์ฤดูร้อนปีนี้นะคะ ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปเลย แล้วก็ร้อนจัดในหลายพื้นที่ อุณหภูมินะคะ สูงสุดเฉลี่ย อันนี้เราเคยบอกไปแล้วนะคะ
ครับ
แต่เราแจ้งไว้อีกทีนะคะ ตอนบนเนี่ยสูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสเลย แล้วก็คาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดของประเทศนะคะ อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส หรือว่าใกล้เคียงเดิมกับสถิติของประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสค่ะ ทั้งนี้โดยกลางเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนพฤษภาคม อันนี้แหละค่ะ เรากำลัง
อยู่ในช่วงนี้เลย
เขาเรียกอะไรก้าวย่างสู่ความอันตรายนะคะ
ใกล้ละ ความร้อน
จะมีอากาศร้อนจัดต่อเนื่องเป็นเวลานานค่ะ อาจทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่มาสาเหตุมาจากอากาศร้อน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะคะ เช่นใครบ้าง ผู้ป่วย คุณป่วยไหม
ยังครับ
ผู้สูงอายุ อ่ะ คุณเป็น
อ่า
อ่ะ แล้วก็
เป็นแล้วใช่ไหมฮะ <chuckles>
อ่ะ นิดนึงค่ะ นิดนึงแล้วก็เด็กด้วยค่ะจึงขอให้ประชาชนนะคะ
ครับ
หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีอากาศร้อนจัดเป็นเวลานานๆ แล้วก็หมั่นนะคะ ตรวจสอบดูแลคนในครอบครัว คือใส่ใจด้วย แล้วก็เตรียมสภาพร่างกายเขาให้พร้อมด้วยค่ะ
ครับ ก็ฝากเตือนประชาชนทุกท่านนะครับ ก็คือให้ระมัดระวังว่าอย่าคิดว่าความร้อนจากโรคแดดไม่สำคัญนะ คือเสียชีวิต่
ใช
มาถึงปีละ ยี่สิบหก คนทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย
ถูกค่ะ
ก็ขอให้ดูแลตัวเองฮะ ร้อนมากก็ใส่หมวก หรือป้องกันคือทางที่ดีคืออย่าออกไปดีกว่า ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆอ่าครับ
พกกระติกน้ำไปด้วยใส่กระเป๋าไปสักใบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
หนึ่งร้อย สามสิบเอ็ด คนนะคะ
ครับ
เยอะพอสมควรนะคะ ถ้าไม่อยากให้เราได้รับอันตรายลูกหลานเราคุณพ่อคุณแม่เราดูแลเขาด้วยค่ะ เตือนเขาด้วยนะคะ